สบายดี มื้อนี้สิมาบอกวิธีก่อก้นกะต่าลายกะแทแลเนาะ มันก็คล้ายคลึงกับลายตะเหลวซ้อนน่ะ เริ่มแรกเราเอาตอกมาไปกันแบบนี้เนาะ ลักษณะลายตะเหลว มาคัดกันแบบนี้ คัดแบบนี้ ทีนี้ก็มาเข้านี้ ทีนี้ก็มาคัดนี้ รอบที่หนึ่ง แต่ละรอบเราใส่ตอกหกเส้น นี่รอบที่หนึ่งนี่ เราจัดแปลงให้มันเสมอกันเนาะ วันนี้รอบที่สอง รอบที่สองเราก็เอามาลงว่างนี้ ว่างตัววีนี่เนาะ ลงว่างนี้ เราบ่ได้เอาเข้าจำเราเอาเข้าซ้ำนี้พอเนาะเราบ่ต้องกดลงจำเอาเข้าซ้ำนี้พอเนาะ แล้วเราก็ แล้วเราก็อวยมาข้างนี้เนาะ สิสิอวยไปข้างใดก็ได้ อวยมาข้างนี้ก็ได้สิอวยมาข้างนี้ก็ได้เนาะ เอามาแบบนี้แบบนี้มันจังเบิ่งง่าย เอานี้เนาะ เบิ่งง่าย นี่อวยมานี้ ประมาณนี้เขาก็ย่อสองเส้นนี้ เข้านี้ เข้าว่างนี้ นี่เขาก็ได้เอาเข้าจำเนาะเข้านี้ ทีนี้เขาก็คัดไว้นี้ ตัวนี้ยังบ่ทันได้มีคู่มัน เขาก็มวยมานี้ มาย่อสองเส้นนี้ สานเข้ามา แล้วเขาก็เอาตัวนี้มาคัด นี้ ตัวนี้ยังบ่ทันได้มีคู่เขาก็บ่เฝ้าคัดมัน อวยมานี้ ย่อสองเส้นนี้ แล้วก็คัดมานี้ อวยไปเรื่อยๆ มาคัดนี้ อันนี้เป็น เป็นรอบรอบที่สอง เนาะรอบที่หนึ่งหกเส้นรอบที่สองก็หกเส้น รอบสอง ต้องเป็นแบบนี้ วันนี้เราสานต่อไป รอบรอบที่สาม รอบที่สามเราก็เอาขึ้นมาสองเส้นนี่คือเก้าเนาะ โอ้ตัวนี้ยังบ่ทันได้หมดรอบที่สามเนาะตัวนี้นี่ยังยังรอบสองอยู่เพราะว่ามันมีเส้นเดียว เนาะ ต้องเอาเส้นนี้เขาใส่มันจึงเป็นรอบที่สอง นี่ขออภัยเนาะ วันนี้ได้คัดสองตัวนี้ มันมีตัวคัดทั้งสองตัว แล้วก็มาคัดตัวนี้ คัดตัวนี้ มันจะเป็น ขึ้นมาแบบนี้ แบบนี้ อันนี้มันได้สองรอบแล้วเนาะ วันนี้รอบที่สาม รอบที่สามก็มาหกเส้นคือเก้าเนาะสามเส้นที่หนึ่ง เขาก็ย่อนี้ ย่อสองเส้นขึ้นมา เขาก็ว่างกลางนี้เนาะ เอาโบฟ้าเอาเข้าจำ เอาคัดตัวนี้ ตัวนี้ยังบ่ทันได้มีตัวคัดจะเอาหมุนมาทางนี้บัดนี้ เอาสิหมุนไปทางใดก็ได้เนาะทางใดมันง่ายเราก็หมุน หมุนมาทางนี้ วันนี้ได้คัดสองเส้นนี้ เส้นนี้ยังบ่ได้คัด ยังบ่ทันได้มีคู่มันเนาะ ก็หมุน หมุนไปเรื่อยๆ เราก็มายกนี้ มาคัดนี้ คัดนี้ ก็ยกสามเส้นนี้เอาเข้ามา นี่ก็สั่นง่ายๆเนาะ เราได้ฮอบนึงแล้วเราสานได้ง่าย สานต่อไปได้เลย เอาประมาณตัวนี้ นี่เราเกาสามเส้นนี้ขึ้นมานี้ คัดเข้าไปแบบนี้ สามเส้นนี้ เราต้องเอา ตัวนี้ลงนี้ก่อน เอาขึ้นสามอันนี้ เข้าประมาณนี้ วันนี้เราก็คัดสามตัวได้เลย นี้ นี้ คัดสามตัวได้เลย ตัวนี้เราก็คัดนี้ อืม มันจะไหลขึ้นมาแบบนี้ ทางนี้ ขึ้นสาม สามรอบมันก็ขึ้นสามตัวแบบนี้ สามเส้นเนาะ สี่รอบก็จะมีสี่เส้นห้ารอบก็จะมีห้าเส้นเนาะขึ้นแบบนี้ อันนี้เราได้สามรอบแล้วนี่เนาะ รอบที่สี่ก็เฮ็ดคือเก่าเนาะ เอาขึ้นสามตัวนี้ สามเส้นนี่ ขึ้นสามเส้นอยู่นี้แล้วก็ ผ่านมานี้ นี่เราต้องได้คัดที่สองเส้นนี้เส้นนี้ยังบ่มีตัวคัด มีตัวคัดแต่สองเส้นนี้เนาะ สองเส้นนี้เนาะ เราต้องเอาเส้นนี้ลงนี้ นี่ ก็หมุนมาเก่าเนาะหมุนไปทางใดก็ได้หมุนมาทางนี้คือเก่า เอาก็มานี้ นี่เขาก็มาคัดกันนี่ อันนี้ ก็สามเส้นนี้ขึ้น ไป ตัวนี้คัดนี้ตัวนี้คัดนี้ตัวนี้คัดนี้ นี่สามเส้นคัดกันแบบนี้ ตัวนี้คัดอยู่นี้ ตัวนี้ก็คือกัน ตัวนี้มันคัดอยู่นี้ อยู่นี้ นี่มีซี่อันนี้มีซี่ มาทางนี้ เอามาเข้ามานี้ นี่ก็มาคัดนี้ คัดเข้าไปแบบนี้ สานเข้ามาแบบนี้ โอ้ยมา โอ้ยมาข้างนี้ ทีนี้ยกสี่เส้นนี้ นี่เนาะ ถ้าเราเอาขึ้นมาในนี้ และตัวนี้ยังได้อารมณ์คัดอยู่นี่อยู่นี่ยังได้อารมณ์คัดอยู่นี่ เนาะ ถ้าเราบ่เอาขึ้นมานี่เราเอาลงนี่เลยก็ได้นี่ลงมาทางนี้แต่ว่าสี่เส้นนี้ต้องได้ย่ออยู่แล้ว นี่เราต้องได้คัดหมดสี่เส้นเนาะ เส้นสุดท้ายของรอบที่สี่นี่ เราก็ได้คัดหมดสี่เส้นเลย อันนี้มันสานเป็นตัวอย่างให้เบิ่งเนาะ สี่ล้อ อันนี้วิธีก่อก้นกระต่าหรือว่าก้นกระต่า ก้นตะกร้านี่เนาะ นี่แบบลายกระเทเล มันก็คล้ายคือกับลาย ลายตะเหลวซ้อนนี่เนาะ เวลาเราสานแล้ว เราอยากได้กระต่าใหญ่เราก็สานต่อไปหลายรอบให้ก้นมันใหญ่ ถ้าเราอยากได้กระต่าน้อยเราก็สานซ้ำนี้ หลังจากสานแล้วเราก็ เอาไม้คัดก้นมาใส่สามอันเด้อนี่เนาะ ใส่มานี้เห็ดเปเปซ้ำสองนิ้วนี่เนาะเห็ดเปเปพอดีกับว่างนี้ จะเห็นว่ามันมีว่างห้างอยู่นี่ ว่างห้างนี่เนาะ ไม้คัดก้นมาใส่เส้นที่หนึ่งมาใส่นี้ คัดตรงนี้เนาะเส้นที่สองมาใส่นี้ เส้นที่สามมาใส่นี้ สามเส้นเนาะ หลังจากนั้นเราก็สานธรรมดาปุ๊กก้นขึ้นเลยเนาะมีมีเส้นตอก หมายความว่าต้องมีเส้นตอก ต้องมีเส้นตอกนึงมาใส่แบบนี้ แบบนี้ สานไปรอบวงเลย สานไปรอบรอบเลยรอบเลย สานไปแบบนี้แบบนี้นี่ หมายความว่าสานไปรอบ หลังจากเราใส่ไม้ขัดก้นแล้วเราก็สานไปรอบ เนาะสานเป็นรอบวงแล้วก็ เอา รูปทรงมันจะลงแบบนี้เนาะเป็นก้นกระต่า เนาะ อันนั้นเราสานเป็นหน่วยขึ้นก้นกระต่าแล้วก็สานเป็นหน่วยกระต่า อันนี้แม่นวิธีก่อก้นเนาะก่อก้นกะต่า แบบลายกะแทแลนี่ บอกวิธีก่อก้นได้สำนี้ ผู้ใดยังนำไปสานไปใช้ก็เอาวิธีนี้ไปเฮ็ดได้เลย ขอขอบใจ